สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน กลับมาถึงบ้านแล้วเด้อ ขอนแก่นแล้วเด้อ น้องเป็นสาวขอนแก่น นี่ กลับมาถึงก็เจอมุมนี้เลยป๊าด ดอกไม้ออกดอกไปแค่สองวัน ป๊าสิโถ วันนั้นยังแค่ดอกตุมๆ อ่ะมันมีสองต้นติไอ้ มันออกต้น ออกต้นเดียวติ อันนี้กำลังจะออกนี่ อืม เออ แม่สวยป่ะนี่ นี่ นี่ สวัสดีเช้านี้ที่ขอนแก่นเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ อ่ะ กลับสู่โหมดปกติ นะคะ เอฟ ซี ที่ประจรรองเท้า พอดีพี่นัทไปทำธุระที่สกลนครมาเด้อนะจ๊ะ เนาะ นี่ กลับมา คิดถึงบ้านที่สุด เอฟ ซี รู้ไหม นะ คิดถึงบ้านที่สุด ตอนนี้คิดถึงบ้านนะคะ เอฟ ซี กลับ เอ่อ ไปรอบนี้พาแม่ไปวัด ไปไหว้พระ ไปดูสิ่งที่ เรามีนะคะ เอฟ ซี เนาะ สิ่งที่เราเคยอยู่บ้านที่เก่าที่อยู่ ไปให้แม่เห็นว่าบรรยากาศฝนตกมันเป็นยังไง หน้าหนาวนะคะ อาจจะไม่เห็นแต่บรรยากาศเดียวกันหมด นะคะ ขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกคนเด้อที่เป็นห่วงพี่นัทเด้อนะคะ ตอนนี้หนูก็ถึงขอนแก่นนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนประมาณสามทุ่มนะคะ วันนี้เขาบอกพายุจะเข้าอีกแล้ว เนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ นี่ เห็นบ้านแล้วก็สดชื่น ลุงพรน่าจะมาพรุ่งนี้ นะคะ แล้วก็ดีฝนตกต้นไม้เราได้ร่มรื่น นะคะ ขอบคุณ พี่ๆนะคะที่เมตตา นะคะ พี่นัทเนาะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีทุกท่านนะคะ เอฟ ซี วันนี้เราก็ดีใจนะคะ แล้วก็ภูมิใจมากนะคะ กับบ้านหลังนี้ กับ สิ่งที่เราเริ่มทำนะคะ ขึ้นมานะคะ ถึงจะ เอ่อ ไม่เป็นรูปเป็นร่างนะคะ ยังไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ไทยอุดรก็ <laughs> จัดสวนนะ ตามสไตล์ของไทยอุดร นะคะ ต้นไม้ก็ ออกดอก นะ อีกหน่อยต้นนี้มันก็จะโตเนาะ หนูหวังว่ามันจะโต นะคะ ดอกชบา นี่ ตอนนี้อ่ะเพี้ยเพี้ยแป้งอ่ะมันลงนะคะ เอฟ ซี ลงทั้งต้นข้าวลงทั้งต้นไม้หนูแล้วค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นหนูก็ต้องนี่ พี่เขาก็มาฉีดยาให้ขอบคุณมากๆเด้อนะคะ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ นี่ ต้นไม้ก็ได้ปลอดภัย ถึงบ้านแล้วจ้า ขอบคุณมากๆขอบคุณ เดี๋ยวแม่ก็จะน่าจะกลับอีกสองวันนะคะ เอฟ ซี เนาะ เดินทางกลับพี่นายก็อยู่กันสองคนแล้ว นะคะ ทำกันไป เนาะ แต่งกันไปนี่เมื่อวานนี้ เอฟ ซี กลับมาถึงก็ ดอกไม้เต็มบ้าน นะคะ เต็มบ้านเต็มช่อง มองก็สดชื่นไปอีกแบบนึง นะคะ เอฟ ซี ค่อยๆทำค่อยๆปลูกค่อยๆสร้าง เนาะ ขอบคุณสำหรับเช้านี้นะจ๊ะขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงพี่นัทเด้อพี่นัทถึงขอนแก่นแล้วจ้ะ นะจ๊ะ เอา <laughs> บอกพายุเข้ารีบเอาไฟมาตากไทยอุดรเอ้ยนะคะ เอาไฟมาตากแดดไว้ก่อน ก่อนที่แดดจะไม่มีเขาว่า นี่ ใครถูกหวยบ้างเนี่ยเออ ลืมถามใครถูกหวยนะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ไม่ได้ดูหวยไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครอะไรทั้งสิ้น เอฟ ซี ขับรถปุเรงปุเรงปุเรง นะคะนี่ เมื่อเช้าเมื่ออ่ะเปิดน้ำพุแล้วบ่โอ้ อ๋ออ๋อดอกไม้อยู่ฝั่งนี้ อ๋อดอกไม้อยู่ฝั่งนี้นะของก็ยังไม่ค่อยเสร็จเท่าไหร่เรียบร้อยเท่าไหร่ เนาะ ค่อยๆทำไป นี่ เอฟ ซี ดู รถเมื่อคืน แมงนะ แมง เต็มเลย นะจะเอาออกไหมไอ้แมงเหนียวเหนียวนั่นน่ะ นะขับรถมาค่ะ แมงมันเต็มเลย ทำไงกับแมงเหนียวเหนียวอ้ายน้ำใส่หน่อยเด้แมงเหนียวเหนียวนี่ นี่ นี่ น้ำตกบ้านเรามีน้ำตก <laughs> น้ำตก บ้านเรามีน้ำตก โอ้ยอ้ายหนูเห็นน้ำตกแล้วหนูอยากให้ให้อ้ายเห็นน้ำตกที่วัดจังเลยอะนะ หนูอยากทำน้ำตกอย่างนั้น เอฟ ซี หวยก็บ่ถูก นึกใจหลายเด้หวยก็บ่ถูก มันก็เลยนี่ เออ อ่ะเอาน้ำตกเล็กไปก่อนแล้วกัน นะขอบคุณสำหรับเช้านี้นะจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เอฟ ซี เนาะ บ้านไหนฝนตกก็ดูแลสุขภาพมันด้วยเด้อนะคะพี่นัทก็เหมือนจะเป็นไข้เนี่ยแหละ เอฟ ซี เอ้ยนะคะเสียงเสียงหายหมดเอ้า เออเพิ่งเห็นเด้ เอฟ ซี เอ้า ทำไม มีดอกสีขาวด้วยล่ะ อ๋อ ไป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  ขอบคุณเช้านี้เด้อนะคะ เจอกันใหม่จ้าคลิปหน้าจ้า สวัสดีทุ่ง รวงทองสีเขียว สวัสดีขอนแก่นจ้า